สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ช่องอีก้อย Channel คือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้ก้อยพามากินตำหอยแคงจ้า ก็สิมีหมูยอเด้อจ้า แล้วก็ผักเล็กน้อยจ้ะ มาจ้ะ เชิญแซ่บนำกัน หมากบ่ใหญ่ดอกจ้า หมากกลางๆ ตำหอยจ้ะมัน หอยแครง อร่อยมากเลยจ้ะ พากันเฮ็ดหยังกินเนาะพี่น้อง เมนูตำๆ คือกันบ่ ยกผ้าถาดมากินนำกันได้เด้อ ยกผ้าถาดมากินนำกันได้เด้อจ้า <laughs> ฟ้าวเว้าหลาย ลิ้นพันกัน มักแบบใดตามกินเลยเด้อจ้ะ อยากใส่อิหยังก็ใส่เลย ใส่ตามใจชอบเลยจ้า สดมาก อร่อยมากทุกคน <laughs> ตัวนี้ตัวใหญ่ๆ เอฟเอฟ ใหญ่ๆ สดใส สดใส แบบตาสว่างเลยจ้ะ อร่อยมากอะทุกคน <laughs> แบบฟินเวอร์ หอยก็สด เล็กแต่จิ๋วนะจ๊ะ เล็กแต่แจ๋ว มุกไม่ฮา พาเพื่อนเครียดจ้ะ หอยประมาณครึ่งโลนี่แหละจ้ะ อร่อย ฟิน ยกพริกมาเกือบทั้งสวนนะจ๊ะ ทุกคน หอยมันสดเวอร์ ก็เลยแบบบ่ต้องลวกสุกหลายเด้อจ้ะ กำลังแซ่บ กินหอยแรงดีนะจ๊ะ อย่ากัดนะจ๊ะ หอยมันจะฟินอะไรขนาดนี้ หาหอยจ้ะ หาหอย หอยหมดแรงก็หมดจ้า คลิปนี้ก้อยก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ก้อยเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย